ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเราเหมือนเคยนะคะ ช่องช้างแฝดพายทองคำพายทองแท่งนะคะ ทองคำสวัสดีครับเร็วลูก สวัสดีครับ FC หน่อยเร็ว ครับหน่อยเร็ว ครับ ครับ ผุ่นพออยู่ผุ่น เห็นบ่นั่น เห็นพ่อมาอยู่ผุ่นบ่นั่น ครับก็เร็ว ครับ เอาเสียงน้ำวะเนาะ ขี้โกงเหรอ ครับก็เร็ว สวัสดีครับ วันนี้แม่มีของมาฝากด้วยนะ
ครับ
พอมาแล้ว มีแต่เสียง มีแต่เสียง
สวัสดี สวัสดีครับ ไป
เฮ็ดใจเฮ็ดใจเฮ็ดใจ
ขา
ทางนู้นสวัสดีละ
ไม่อยากย่อ
ทางนู้นส่งเสียงละ
ในหลักตรงมือ
ถุงมืออยู่คุณ พบกันกับช่วงบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศครึ้มๆคล้ายๆฝนจะตก
วันนี้เราจะไม่ย้ายออกครับผม
หรือเปล่า เมื่อวานย้ายน้องออกไปนอนข้างนอกนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตก วันนี้ กลัวฝนตกค่ะ คงจะไม่ย้าย เมื่อกี้แม่ไปตลาดมา พ่อค้า ฝาก แก้วมังกรมาให้น้องทองคำกับน้องทองแท่ง เดี๋ยวให้พ่อเป็นคนป้อนเลยดีกว่า มอง พ่อทำอะไรอ่ะ อยากคุยกับพ่อ
ใส่ถุงมืออยู่
ทองคำไอ้เจ้าอ้วน
มา
ให้ทองแท่งด้วยนะ แบ่งๆกัน
เดี๋ยว
ทองคำมา
มา มานี่มา
คำ มาเร็ว
ตาย ตาย
กินบ่
ที่สอดมีบ่ได้ มา
กินแก้วมังกรไหม ผ่าให้ก่อนนะคะ ครั้งแรกนะคะ กับการกินแก้วมังกร ปกติน้องไม่เคยกินนะคะ
โอ้จักสิยากหยัง
ก็บ่เคยกินเนาะ ก็สงสัย
อยากก็จับมือ
อยู่แล้ว
อยากก็จับมือ
เป็นจั่งใด
อะไรอะไร
สงสัย มันคืออิหยังวะ แซ่บบ่ล่ะ
แต่บ่
มันเป็นจั่งใด รสชาติมันเป็นจั่งใด
ไม่อยู่บ่
เอาแล้วนั่น <laughs> แซ่บพอแซ่บแซ่บ แซ่บ
ใช่ป่ะ เอาอยู่ป่ะ
สงสัยอยู่สงสัยอยู่พออีกจักหน่อยเบิ่งพอ ผมคือสงสัยแท้มันคือหยังพออุ้ยคือคายถิ่มแล้ว บ่เคยกินเด เราไปลองทองแท่งเบิ่ง
ไม่กินนะเรา ไม่รู้กินนะ
มาทำไม ไม่ต้องเดินมาหาแม่เลย มาดูทองแท่งบ้างทองคำสงสัยจะไม่ชอบนะคะ
กินว่าเป็นครับ
ไม่เคยกิน ทองแท่งสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ นั่นตีท่าสวัสดีนั่น สวัสดีจังได
ครับ
สวัสดีครับก่อน เฮ้ยปัดพ่อสั่งเราเฮ็ดไว้ ดูนะคะโอ้ยสิให้ป้อนอีก ทองแท่งว่าไง ทองแท่งสงสัยจะชอบ ว้าว
อร่อย
ทองแท่งบ่สงสัยเลยทองแท่งเดียวเดียวเลย
อร่อย
มาแล้ว
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว
หิวแห้งหิวแห้งพอเร็วๆแน่พอเอามีดออกจากผมน้ำแน่ผมย่าน <laughs> เสียงแห้ง ทองคำกินบ่เป็น ทองแท่งมักบักคักเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เสียงหวานหวาน
ขอบคุณที่ฝากมาให้ผมกินครับผม กินเสร็จแล้วตามด้วยน้ำนะจ๊ะ
เฮ้ย
อะไร
อะไรสีชมพู ทำไมมัน
กินน้ำอาบน้ำต่อเลยนะจ๊ะ ได้เวลากินน้ำแล้ว เดี๋ยวให้ทองคำกินน้ำก่อนนะคะ ทองคำตอนนี้รอละ พ่อไม่หิวน้ำแล้ว ทองคำหิวน้ำแล้ว กินบ่ล่ะ
ล้างมือใส่
ล้างมือ
ล้างมือกับล้างก้อนใส่
เมื่อกี้ล้างมือก่อนนะคะ ทองคำนี่เหมือนแม่เกือบทุกอย่างเลย แม่เขาก็ก่อนจะกินก็ล้างมือก่อนนะคะ
ล้างใส่แล้วก็บ่อยาก
ดูสายตาเธอแนมมา <laughs> เพลงอะไร
ใช่
ไม่กินก็อาบเลยจ้า ชูวับ นั่นนี่ อาบปุ๊บเล่นปั๊บค่ะ เสียงอีหยังเลยดังกึกเมื่อกี้
ขาลง
จู้ มวนครับ
ตรงนี้ต้องล้างหนักเลย
มวนคัก ถึกน้ำ ดูเด้อหยุดเลยบ่ต้องหันมา วับน้ำมาอีกแล้ว ถือน้ำแล้วถือใจคัก ถูเสาอีก ทำใส่ด้วยนะคะ ทำใส่แม่ด้วย เยอะเยอะ มวนคัก อย่ามายืนตรงนี้สิ น่ะเห็นแม่มาใกล้ ทำทาหลายคำ ทีมดักตูม มวนแห้ง ไม่ลงไปเล่นน้ำสร้างวะ <laughs> เอาเกือกกิ่ง ขากับพ่อขา สีฟ้าอยู่ อึบ นี่อึบ ชุบแป้งแล้วตอนนี้ทองคำ ความสุขของเขา มันพะยะค่ะ สุดยอดไปเลย ทองแท่งอาบน้ำแล้ว ทองแท่งจะเล่นเหมือนทองคำไหมเอ่ย
หมุนไป หมุน หมุนไป เอาดากมา
แน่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 เห็นนะเห็นนะเห็นนะ หันหลังให้คิดว่าไม่เห็นเหรอ ทองคำ จะลอยหลังแม่เหรอ ทำเนียนมีทำเนียนไปถูเสาอีก เมื่อกี้จะเดินมาหาแม่นะเมื่อกี้เนี่ย นี่ นี่ อย่ามาดึงนะ มีแผนการอันชั่วร้ายเหรอ ฮะ ไอ้เจ้าอ้วน ดูมือนะคะดูมือนะคะ บังตอดมาแม่ ความพยายาม จ้างกับบ่หอดแม่ดอก จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋ แกล้งทองคำก่อน ว่าไง โอ้ยย่านหอน้ำเข้าหูลูก ดูสายตา เออ มวนแห้ง ทองแท่งไม่เล่นนะ ทองแท่งไม่เล่นดินเลย หิวหรือเปล่าทองแท่ง ปกติทองแท่งก็จะไม่ค่อยเล่นนะคะ ทองคำยังมีนิสัยเหมือนเด็กอยู่ <laughs> เล่นเหมือนเด็กเลย ไอ้เจ้าอ้วนนี่ จะเตะเสา หาว เพิ่นหาวซะแล้ว เพิ่นสิเตะเสา นั่นนี่ นั่นนี่ หันมาเฮ็ดใส่เพิ่นติ ยั่วยั่วอะไร อันนี้อะไร เป็นอะไรคะ เป็นอะไร ไปไหนล่ะ มาพี่วะ ไปใส่ เป็นอะไร เมื่อกี้เป็นอะไร เฮ้ย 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 จะเดินมาทำไม โอ้ยดากถูเสา มวนบักคัก ไม่เล่นด้วยแล้ว ชอบทำใส่แม่ ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชม การแจ้งเตือนของเรานะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ